ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยนะฮะ เราก็นั่งแก๊ปกันมาที่ด้านบนของตลาดดาลัดนะครับ ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะเดินไปที่ ข้างล่างนะครับ ที่เป็น วงเวียนของตลาดดาลัด เราก็เดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ ตอนนี้อากาศเย็นมากครับเพื่อนๆ
เหมือนเขาปิดเป็นตลาดกันเลย โอ้ย อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้ร้อน ตลาดน่าจะเดินลงไปข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี้ ตลาดอยู่ข้างล่างนี้ ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ชอดารัตนะครับผม เป็นตลาด ของดารัตนะฮะ ข้างล่าง จุดยอดฮิตเป็นขั้นบันไดครับที่วัยรุ่นเวียดนามเขาก็จะมาสังสรรค์กันนะครับทานข้าวกันตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ครับอากาศหนาวมากครับทุกคน แล้วก็ จะมีพวกถุงเท้านะฮะเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกอาหารทะเลครับผม เป็นนมนะครับอันนี้เป็นนมน้ำเต้าหู้ครับนมเต้าหู้ นมถั่วเหลือง นี่เป็นต้มไก่ครับต้มไก่ นะตอนนี้เรามาอยู่ที่ วงเวียนของชอดาลัดนะครับ จะมีวัยรุ่นออกมา ตอนกลางคืน ตอนนู้นก็จะเดินไปมันก็จะเป็นวงเวียนละ ข้างหน้าก็จะเป็น หอไอเฟลนะฮะ สัญลักษณ์ของเมืองนี้นะฮะ จริงๆแล้วเสานี้เป็นเสา การสื่อสารนะครับของ แต่ว่าเขาก็ทำให้มันเป็นแลนด์มาร์ค ของดาลัด
เมื่อตะกี้เราเจอซุนหงอคงนะเพื่อนๆ พอเดินได้สักพักเราก็รู้สึกเริ่มหิวครับ แล้วก็จะหาอะไรทานกัน ไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไรทานกัน แต่ว่าในใจเรามีพิซซ่าเวียดนามครับที่เราอยากทาน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้ทานพิซซ่ากันหรือเปล่า
ก็จะเป็นน้องๆนักเรียนที่เนี่ยครับก็มาเดินเที่ยวกัน วันหยุดครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ
ที่นี่ห้ามขี่รถเข้ามานะครับ แต่ว่าเข็นได้นะฮะ <laughs> เราก็มาถึงร้านพิซซ่าที่เราจะลองทานแล้วนะเพื่อนๆ มาครับดูกัน โดยร้านนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือคุณน้าผู้ชายนะครับ ถือพัดสีแดงนะครับ พัดไม่หยุดเลย โดยร้านนี้นะครับจะให้ไข่ฟองหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ให้ซอสฉ่ำๆให้ไส้กรอกเน้นๆครับเพื่อนๆ โดยเมนูนี้นะครับเพื่อนๆ เรียกว่าบันแจ่งเนืองนะ เพื่อนๆสั่งได้นะ แบบอร่อยมาก ถ้าเป็นที่โฮจิมินห์เขาจะใส่กามองแบร์ด้วยนะ แต่ว่าที่ดาลัดอะเขาไม่ได้ใส่
ตอนนี้นะครับกำลังกินพิซซ่าเวียดนาม อร่อยครับ ร้อนด้วย อร่อยมาก
Rồi của con ba bảy lăm ngàn. Đưa chú chú đưa chú, chú đưa bánh cho.
งอน
bảy lăm ngàn con.
ตอนนี้ก็ได้มากินข้าวนะครับ ที่ไม่ได้ยินหรอกถ่ายไปก่อน มาวันครับ ร้านอะไรก็ไม่รู้ครับ
มันเป็นร้านแบบอาหารเกาหลีอ่ะ
ที่นี่ปิดหมดแล้วเวลาสามทุ่ม มีร้านนี้ที่เปิดอยู่
ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับ บรรยากาศภายในร้าน
哎呀，哦咿呀那嘿，哦咿呀那嘿，呀呀呀呀吼哎呀，哈哈，哦咿呀那嘿，哦咿呀那嘿，呀呀呀呀吼，嘿呀！
เขาไม่ให้เอารถเข้านะครับ แต่ดูคุณป้าครับ มีโอร้อยยี่ห้าเข็น ห้ามห้ามห้ามขี่ครับ แต่เข็นได้ เดี๋ยวจะข้ามถนนกันนะครับ คน ขึ้นแบบเลื่อนก็คือแบบไม่ไม่จอด มามามา ระวังรถนะ เนี่ยเราแลกได้ที่เนี่ยแต่ว่ามันมันได้น้อยนะ ยังยัง ระวังรถเธอ เท่ว่ะอิเล็กต้า อิเล็กต้า เนี่ยเป็นร้าน เบเกอรี่นะฮะ ที่ ดารัตบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อกินกัน